ในเครือข่ายทีมงานเราเนี่ยพยายามตั้งองค์กรขึ้นมา ตั้งทีมขึ้นมาเอาจริงศึกษาเรื่องการปลดหนี้เรามองว่านี่คือยุทธการปลดหนี้ แล้วเราก็จะมีกิจกรรมที่สร้างสรรค์ขึ้นมามากมายเช่นท่องเที่ยวตามศาสตร์พระราชาเพื่อไปปลดหนี้แล้วก็มีเนี่ยล่าสุดเมื่อวันที่ 15 ถึง 18 ธันวาคมเนี่ยที่จะถึงเนี่ยเราก็จะจัดเรียกว่าเที่ยวทำดีปลดหนี้พี่จำรัสอย่างเงี้ยก็จะจัดขึ้นในช่วง4 วันเนี่ยครับ พาคนไปทัวร์จัดเครือข่ายก็จัดงานวันดินโลกที่ไหนบ้างตั้งแต่ชัยภูมิกรุงเทพไปชัยภูมิหนองบัวลำพูอุดรไปจนถึงสกลนครและจะไปกินอาหารบ้านพี่จำรัสวันนี้ บ้านพี่จำรัสเนี่ยที่จริงเขามีทุนมากมายเขามีที่ดินเขามีหนองน้ำเขามีคลองเขามีสวนยางเขามีป่าเดี๋ยวนี้เขาเพาะกล้าได้เป็นแสนแสนต้นเนี่ยกล้าไม้ก็แจกไปแล้วสุดท้ายเราก็คิดว่าเราต้องระดมที่สุดท้ายแล้วก็กล้าไม้นี่แหละมันจะเป็นตัวเป็นทุนสำคัญที่จะทำให้เขาปลดหนี้ได้ นะอันนี้ก็มีอีกหลายกิจกรรมแม้แต่ของกินของใช้เนี่ยเราจะไปที่บ้านพี่จำรัสกันแล้วก็ไปแวะระหว่างทางไปเรียนหรือแม้แต่ของเรียนรู้ไปเที่ยวทำดีว่างั้นเถอะคือผมอยากเห็นองค์ความรู้ที่มันถูกพัฒนาทั้งประเภทที่ เป็นภาคเกษตรกรรม ทั้งมีที่ดินและไม่มีที่ดินเป็นของตัวเองเช่าเขาหรือภาคนอกภาคเกษตรกรรมที่เราเรียกว่า non farm เนี่ย ทั้งสองกลุ่มเนี่ย หนี้สินประมาณผมคิดว่ามันเกือบเท่า GDP ของประเทศไทยแล้วนะ แล้วจำนวนครัวเรือนก็มากมายมหาศาลผมจำตัวเลขไม่ได้ นะแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ย มันต้องมีทางออกให้กับคนเหล่านี้ไม่ว่าจะอยู่ในภาคเกษตรกรรมหรืออยู่นอกภาคเกษตรกรรม หรือแม้แต่มีที่ดินอยู่ภาคเกษตรกรรมแต่ไม่มีที่ดินต้องเช่าเขาต้องอาศัยเขาเนี่ย คนเหล่านี้มันต้องเห็นทางออกให้ได้แล้วก็สุดท้ายเขาต้องอัตตาหิอัตโนนาโถเขาจะเห็นช่องทางแล้วก็ดิ้นรนเพียรพยายาม ตะเกียกตะกายออกจากหนี้ให้ได้แต่ต้องไม่โดดเดี่ยวเราหวังว่าเราจะมี network มันจะมีเครือข่ายคนทั้งเป็นหนี้และไม่เป็นหนี้ที่มาช่วยกันคนไม่เป็นหนี้ก็มาเรียนรู้แล้วมาช่วยเหลือกันสร้าง network ขึ้นมาให้ได้แล้วก็มีระบบ สื่อสารกระตุ้นเตือนให้กำลังใจจับมาแข่งกันยังได้เลยมาแข่งกันทำดีช่วยเหลือเพื่อน คนเองตัวเองเป็นหนี้แล้วปลดหนี้ได้แล้วแล้วออกไปช่วยคนอื่นปลดหนี้คนอื่นต่ออย่างเงี้ยสังคมแบบเนี้ยเป็นสังคมของมนุษย์ที่เราอยากเห็นแล้วเราก็เชื่อมั่นว่า จากตัวอย่างของพี่จำรัสเนี่ยมันเริ่มลุกลามไปแล้วเราจัดเวิร์กช็อปไปแล้วนะเดี๋ยวจะจัดเวิร์กช็อปต่อเนื่องอีกก็คิดว่าเราจะร่วมมือกันกับทุกภาคส่วนทำให้เป็นที่พึ่งของคนที่เป็นหนี้เป็นสินให้ได้